3 2 1ไหนอะ ไหนวะ ไหนวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันสั่น อะไรอะ ยิงไม่ได้ ตัวอะไร Animals ain't here สัตว์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เกมอะไรก็ไม่รู้เช่นเคยเริ่มเลยดีกว่า การล่า เพื่อทำอาหารในป่าเนี่ยเหมือนจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ แม้กระทั่งว่ามันหมดเวลาไปแล้ว แต่ว่าแล้วทำไมล่ะ ปัญหาเดียวที่ เป็นอยู่ก็คือฉันไม่มีปืนช็อตกัน ฉันเลยเดาว่าอาจจะต้องทำด้วยมือเปล่าฉันเห็นในวิดีโอนะ คนทำ สิ่งนั้นด้วยมือเปล่าของพวกเขาเอง นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นจระเข้ล่ะ นานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันไม่ได้ แตะต้องอะไรพวกนั้นเลย เอาละไม่น่าจะมีอะไรละ ถึงเวลาที่จะไปอาศัยเป็นมนุษย์ถ้ำแล้วไปป่ากัน โอเค นี่เรามาด้วยมือเปล่าเลยเหรอ ฮะ ภาพแบบ เป็นแนวเรโชนะครับ วิ่งได้ไหมอะ วิ่งได้ครับแต่ไม่ได้เร็วมากแล้ว เขาบอกว่าห้ามผลักแล้วใครผลักล่ะเนี่ย เกิดอุบัติเหตุอะไรตรงนี้เนี่ย ต้องไปดูสักหน่อยเอา มันมาเกิดอะไรตรงนี้วะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่ดูได้อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้สัตว์โคตรดัง นี่ ที่พวกนายเป็นใครน่ะนายกำลัง พยายามแตะต้องรถบรรทุกของฉันเหรอ ไม่ได้แตะสักหน่อยนะ ขอโทษครับ ฉันคิดว่ารถมันถูกทิ้งเอาไว้ ใช่มันติดน่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่พังหรอกเจ้าโง่ ก็ไม่รู้ว่า มันติดตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ไม่ขยับเลย ผมแค่พยายามที่จะมาล่าสัตว์ สักตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะมี ของอยู่ในรถสักหน่อย เครื่องมืออยู่ในรถ ต้องการจะล่าเหรอ ในป่าเนี่ยนะ ใช่ครับผมคิดไว้ อย่างแรกก็คืออาจจะทำด้วยมือของผมเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย หนังแอคชั่นเหรอ พยายามจะสู้กับหมูป่าเพื่อให้ตายงั้นเหรอ แกนี่มันช่างกล้าจริงๆเลย แต่ว่าก็ยังโง่อยู่ ก็ยังโง่นะ ฉันมีปืน shotgun นะ แต่ว่ามีแค่กระบอกเดียวอ่ะ หายไปตอนที่ไปยิงกวางน่ะ อย่าถามอีกเลย แล้วก็ฉันไม่ต้องการที่จะให้คนที่ต้องการจะไปล่าด้วยมือเปล่ามายืมปืนหรอกนะ ไม่ก็โอเคครับ แต่ว่าจะดีกว่านะ ถ้าเกิดว่านายตายเหมือนกับไอ้โง่อยู่ข้างนอกเนี่ย ได้ เดี๋ยวฉันจะให้ยืมแล้วกัน ปืนช็อตกัน ใช้อย่างระวังด้วยล่ะ อย่าทำให้มันพังล่ะ อย่าทำให้มันหาย ฉันไม่ได้ช่วยแกล่านะ แกทำด้วยตัวเองแล้วกัน แต่ว่าพวกเราจะแบ่งของกัน นายเอาเนื้อไป ฉันจะเอาขามันมา ถ้ากลับมามือเปล่าแล้วก็ฉันก็จะเอาช็อตกันกลับไป ตกลงไหม ตกลง ไปแล้วก็อย่าหลงหรือว่ายิงตัวเองตายซะละ พ่อฉลาด โอเค กด G เพื่อเอาช็อตกันครับผม กันแล้ว โอ้โห พอที่จะล่า มี9นัด นี่จะบอกว่ารถติดเหรอเนี่ย ฮะ ยิงเองก่อนเลยได้ไหม <laughs> หยอกหยอกไปละ มีคำว่า don't push ตลอดทาง เดี๋ยว อันนี้เราต้องยิงเหรอเนี่ย อ๋อ กด E เฉยครับ แต่ว่าถือปืนแล้ววิ่งไม่ค่อยจะได้เลยวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฉันอยากจะเชื่อ ฉันอยากที่จะเชื่อ เป็นโปสเตอร์ UFO ครับ รอบๆนี้เมื่อ นานมาแล้วนะครับ การ หายไปนะครับ แล้วก็มี ส่วนที่มันตกลงมา แต่ว่าก็ยัง เชื่อว่ามันเป็น UFO นะครับ โอเค บาบา ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะที่นี่ นี่คืออะไรอ่ะ เป็นรูปมือชี้นะครับ เหมือนเป็น เอาอะไรมาทับเลยอ่ะ Walk อันนี้เดินไปได้ปะเนี่ย ไม่เดินไปได้วะ แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ ขวาเหรอ แล้ววิ่ง <laughs> วิ่งก็ไม่ค่อยจะได้ คือมันวิ่งแหละแต่เหมือนจะไม่วิ่งเลย จะมีสัตว์ให้ล่าเหรอวะฮะ เสียงน้ำไหลตลอดทางเลยนะแต่ยังไม่เห็นน้ำสัก หยด เห็นกวางอยู่ข้างหน้าไหนวะ ไหนอ่ะอ๋อเนี่ย <laughs> มองไม่เห็น ตาย อะไรอ่ะเฮ้ย อะไร อะไร มึงเป็นใครอ่ะอ้อ Ending 1ถูกฆ่าด้วย พ่อแห่งป่า What the fuck ลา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  เดินกลับได้ไหม คือถ้าเราเดินกลับเนี่ย ได้ปะเฮ้ย อุ้ย ถ้าตอบ yes ก็คือให้พยักหัวครับ ส่วน no ก็คือให้ส่ายหัวถูกปะ yes อะ ใช่ปะวะ แล้วจบจริงเว้ย ending 5คุณเลือกที่จะไม่ล่าได้กลับเข้าบ้านโอเคนะครับเป็นเรื่องปกตินะ เหมือนว่าคุณจะกลัว ถ้าเราไม่เช็คอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็คอ้าวไม่ให้เราไปเว้ยต้องเช็คอยู่ดีเหรอ เดี๋ยวแล้วเรายิงไอ้ถ้าเราลองยิงไอ้เนี่ยตายได้ปะ เอ้า ได้ <laughs> จงโก้ โอ้ my god นี่เราเล่นรับบทเป็นคนร้ายครับ ขอบคุณสำหรับการสำหรับ ขอบคุณสำหรับปืนช็อตกันนะพวกฮ่าฮ่าเจ้ายูสไร้ประโยชน์ อะเสียงอะไรน่ะ เสียงอะไรอะ เฮ้ย God coming What <laughs> แล้วหัวมันขยับได้ด้วยอะไรคือ God coming วะ มันบอกว่าพระเจ้ากำลังมา กลับไม่ได้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทางนี้มีทางไปด้วยเหรอ ทำไมรู้ว่ามันพังนะ เหมือนกับว่ามันดูจะอันตรายเลย เดี๋ยวนะ โหจระเข้ เฮ้ยสาวมันหลอนจังอะ อะไรวะเนี่ย What Ghost coming อะไร พระเจ้าจะมาเหรอ มาทางไหน โอ้ยเจ็ดเสียงดังมาก หลอนไปหมดละ มาจากฟ้า3 2 1ไหนอะ ไหนวะ ไหนวะ โอ้ย งง โอ้ยโอ้ยมันสั่น อะไรอะ ยิงไม่ได้ ตัวอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร โอ้ยกูวิ่งหนีกูวิ่งหนี อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กูยืนเฉยๆเลยอะ เฮ้ยมันดูดผมไปปะเนี่ย อะไรวะพระเจ้า เนี่ยพระเจ้า Ending 4/7 อะไรอ่ะถูกตัดสินโดยพระเจ้าเหรอ ย้อนกลับไปได้ปะ นี่ไงเราแบบ นี่แล้วอ่ะ จำ เอาจำดิ โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วซูมทำไมอ่ะ บักปะเนี่ย จำไปแล้วเอา ending 3/7 อันนี้ก็ ending เหรอ โดดลงไปในแม่น้ำที่มีป้ายติดไว้ว่าระวัง crocodile จากนั้นก็คิดว่า shotgun จะช่วยได้แต่ว่าก็ไม่เลย นี่คือ เฮ้ฉันได้ยิน เรื่องราวนะเกี่ยวกับป่าแห่งนี้พวกเขาบอกว่า คนที่เข้ามาข้างในแล้วก็จะไม่มีวันได้ออกไปคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าแต่กระทั่งฉันได้เห็น mark ก็คือรอย mark ของตัวเองเอาไว้นะครับอยู่ที่แม่น้ำนะครับพวกเขาบอกว่า croc อันนี้คือ จระเข้ปะมันตัวใหญ่นะครับและมีความดุร้าย เหมือนกับว่าพวกมันกำลังรอให้บางคนน่ะมาเดินด้วยเหรอ ถ้าคุณอ่านสิ่งนี้อยู่ก็ให้หันหลังกลับไปซะจริงจัง ไม่สนใจ ฉันจะไปล่ากวางเฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มีทางลัดเว้ย ให้อาหารเขา นำเห็ดแล้วก็วางมันลง เห็ดนี่หรอ วางลงตรงไหนอ่ะนี่หรอ แล้ว อ้าวเดี๋ยว ทำไมผมวางแล้ว ผมยกขึ้นมาอีกมันก็วางไม่ได้อีกแล้วอ่ะ เอ้ย ไม่วางไม่ได้กะว่า พวกกูจะไปรู้ไหมว่ามึงให้กูวางไว้เฉยๆอ่ะ ก็ดูว่ามีการต้องกด action อะไรอีก นี่ไม่ได้วางเห็ดเลย อะไรอ่ะ What? แล้วมึงเอาอะไรไปกินอ่ะ เห็ดอยู่ในมือกู What? Ending 7 คุณได้เชื่อ และก็ให้เขาไป นี่เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เว้ย แล้วมันก็ไปอีกฉากจบหนึ่ง ส่วนตรงนี้เราจะ คืออะไรอ่ะ ห้ามล่า วัด ฮะ ต้นไม้ล้มเหรอ ไม่น่านี่มันเป็นกับดักแน่ๆเลย เป็นพื้นที่ป้องกันเหรอ เอา แล้วกูทำไงอ่ะ What ไปไหนไม่ได้ Ending 2อย่าบอกนะกูติดอยู่ในนี้ ถนนนี่เหมือนจะสั้นลง ง่ายขึ้นแต่ว่ามันจบแล้วเหรอ เดินก็เดินช้า อึดอาดมาก หงุดหงิดสุดๆไปเลย เฮ้ยถ้าเรายิงกระสุนหมดอ่ะ เอ้านี่ไง โอเค ending 6โอ้โหในที่สุด ก็จะหาเจอ ก็คือยิงกระสุนจนหมดเลย ใส่ต้นไม้ใส่พื้นใส่ท้องฟ้า แต่ก็ ไม่สามารถยิงอะไรได้เลย นะค่อนข้างโคตรน่าผิดหวังเลย <laughs> แล้วก็โคตรใช้พลังงานอย่างเสียเปล่า โอเคก็ จบแล้วนะครับมีทั้งหมด7ฉากจบก็เก็บทั้งหมดแล้ว โคตรนาน เล่นเกือบ50นาที ว่าสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ